สวัสดีค่ะ พบกับช่องMamaTuนะคะ วันนี้ก็จะมา รีวิวหัวปากกาหรือโรตารี่สำหรับ ไขมือเปลี่ยนได้รวดเร็วสะดวกทำให้งานของเรารวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ เหมาะสำหรับช่างแกะสลัก ไม่ว่าจะเป็น งาน เครื่องเงิน เครื่องทอง หรือจะเป็น งานเกี่ยวกับการสักลายค่ะ สำหรับตัวนี้ภาษาช่างอาจจะเรียกว่าหัวปากกาค่ะ ก็จะทำให้งานของเราสะดวกรวดเร็วได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งใช้งานง่าย รอบหมุนนิ่งมากเลยค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ กดจิ้มลิงก์ดูสินค้าที่ตะกร้า หรือสั่งมาที่เพจ Friend Jewelry ได้เลยค่ะ ตัวนี้ไม่แพงค่ะ อยู่ที่ราคารวมจัดส่งนะคะ 590 บาทค่ะ คือเราสั่งมารอบแรกแล้วรู้สึกติดใจมากและก็คุณภาพดีเราก็เลยสั่งมาอีกรอบค่ะ